เรื่อง ปฐม ปฏิภัตตาวิมาน วิมานของนางฟ้า ผู้เคยเป็นมนุษย์ ที่ซื่อสัตย์ต่อสามี พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี ในกรุงสาวัตถีนั้น มีสตรีผู้หนึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติสามี คล้อยตามสามี อดทน ปฏิบัติตามโอวาทของสามีโดยเคารพ แม้คราวที่นางโกรธ ก็ไม่หุนหันพลันแล่น ไม่พูดจาด้วยคำหยาบคาย พูดแต่เรื่องจริงมีความเชื่อและเลื่อมใส ให้ทานตามสมควรแก่ทรัพย์สมบัติที่นางมี วันหนึ่ง นางป่วยด้วยโรคบางอย่าง แล้วสิ้นชีวิตลงไป ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต่อมาวันหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ เที่ยวจาริกไปบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ ได้พบเทพธิดาองค์หนึ่งซึ่งกำลังเสวยสมบัติอย่างใหญ่ จึงเข้าไปใกล้ๆเทพธิดาองค์นั้น มีนางอัปสรพันหนึ่งแวดล้อม มีร่างกายประดับประดาด้วยเครื่องอลังการ เครื่องประดับนั้น มีประมาณเท่าหกสิบเล่มเกวียน ได้เข้ามาไหว้พระเถระด้วยเสียงกล้าว ใกล้ๆเท้าของพระเถระ แล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระเถระได้ถามนางว่า ดูก่อนนางเทพธิดาผู้มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ท่าน ได้วิมาน อันมีนกกระเรียนนกยูงทอง นกดูว่าวดำ นกดูว่าวขาว ซึ่ง ล้วนเป็นทิพย์ส่งเสียงร้องไพเราะอยู่รอบด้าน ในวิมานนั้นเต็มไปด้วยดอกไม้หอมชื่นใจ น่ารื่นรม วิจิตรเป็นอันมาก ทั้งเทพบุตรทั้งเทพธิดา ก็แวดล้อมท่านอยู่ณที่นี้ ดูก่อนนางเทพธิดา ผู้มีอานุภาพมาก ครั้งท่านเป็นมนุษย์ ท่าน ได้ทำบุญอะไรไว้ พระบุญอะไร ท่าน จึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของท่านก็สว่างไสวไปทุกทิศ นางเทพธิดานั้นดีใจ ที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงได้ตอบว่า ครั้งดิฉันยังเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในหมู่มนุษย์ ได้เป็นผู้มีสัจจะมั่นในสามี ไม่ประพฤตินอกใจ มีความจงรักต่อสามีเหมือนมารดารักบุตร แม้ดิฉันจะโกรธเคือง ก็ไม่กล่าวถ้อยคำอันหยาบคาย ละทิ้งการพูดเท็จเสีย ดำรงมั่นอยู่ในความสัตย์ ยินดีในการให้ทาน ชอบสงเคราะห์ผู้อื่น เช่นกับสงเคราะห์ตนเอง มีใจเลื่อมใส ได้ให้ข้าวและน้ำอย่างดีเป็นทาน โดยความเคารพ ด้วยความเป็นผู้ถือสัจจะมั่น เหตุนั้นดิฉันจึงมีผิวพรรณเช่นนี้ ผลอันน่าปรารถนาทั้งหลาย จึงเกิดแก่ดิฉันในวิมานนี้ และโภคทรัพย์ทั้งหลาย อันเป็นที่รักแห่งใจทุกสิ่งทุกอย่าง บังเกิดขึ้นแก่ดิฉัน ก็เพราะความเป็นผู้ถือสัจจะมั่นในสามีเป็นเหตุนั้น ข้าแต่พระภิกษุ ผู้มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ดิฉันขอบอกแก่ท่าน ครั้งดิฉันยังเป็นมนุษย์ ได้ทำบุญสิ่งใดไว้ เพราะบุญอันนั้นดิฉัน จึงมีอานุภาพรุ่งเรืองถึงเช่นนี้ และรัศมีกายของดิฉัน จึงสว่างไสวไปทุกสารทิศ ต่อมา ท่านพระเถระ ได้นำเรื่องนั้นมากราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงทำเรื่องนั้นให้เป็นตัวอย่าง แสดงธรรมแก่มหาชนเป็นอันมาก พระธรรมเทศนา ได้เป็นประโยชน์แก่มหาชนเป็นอย่างยิ่ง